สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนพ่อหลับนะคะ ก็จะมากินส้มตำกันนะ มีหมูทอดนะแดดเดียว แล้วก็มีกุนเชียง มีหมูกับปลานะ อันนี้ อันนี้สีอย่างนี้เหลืองๆจะเป็นปลานะ อันนี้ของสิงห์บุรีเลยตั้งแต่ย้ายมาอยู่เนี่ยเพิ่งชิมเลย อืม อร่อยนะ แล้วก็ส้มตำนะ แล้วก็มีคนเขามาขายถั่วแถวๆนี้ กำละสิบบาท ซึ่งเขาบอกว่าไร้สารพิษด้วย ปูอัด ส้มตำตำเองอันนี้ ลมแรงมาก เมื่อกี้ปลานะ อันนี้หมู อืม อร่อยเหมือนกัน อร่อย อร่อย